Kyutae Oppa TV
Kyutae Oppa TV
สวัสดีครับ Kyutae Oppa นะครับวันนี้นะครับผมก็ตื่นเต้นมากนะครับก็อยู่กับเพื่อนๆหลายคนในวันนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะมาดู reaction นะครับว่าต่างๆประเทศนะครับถ้ากินแล้ว reaction จะเป็นยังไงนะครับวันนี้นะครับก็ผมก็อยู่ในวันนี้เป็นคนเกาหลีครับผมชื่อว่าซิมครับ
สวัสดีครับผมชื่ออีไลสวัสดีครับผมชื่อนิก
สวัสดีครับผมชื่อเอโตครับ
สวัสดีค่ะชื่อลีค่ะเป็นคนไทย
สวัสดีค่ะผมชื่อ
Can you hear?
นีน่า
Have you guys eat this before?
What is this?
นาตาลีต้องเคยกินอยู่แล้วใช่ไหมคนไทยต้องเคยกินอยู่แล้วน้องๆพร้อมไหมครับโอเคแล้วตอนนี้นะครับมาดูว่าใครจะกินเป็นคนแรกนะครับก็ตอนนี้ก็มาชิมกันเลยชิมกันเลย
Can I eat now?
Yeah.
โอเคเราตามซิมไปกันนะฮะเราจะไปเตรียมต้มมาม่า
เฮ้ยหรือเปล่าวะ
ต้มหมดแล้ว
เออว่ะเอ้ยลืมไป
ไม่เป็นไรโอ้ยไม่ปรึกษาเด็กก่อนเลยนะ
เออลืมเลย
For water you need to like
How do you make it higher?
Is this recording?
How do you make the tripod higher?
Is it recording?
ยังไม่ทำอะไรเลยดมกลิ่นก็ร้อนแล้วเนี่ย
My left wet.
อ่ะพอแล้วผมล้างมือแล้วนะครับโอเคมาดู reaction ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะกิน
Oh my god.
It's not spicy.
เห็นไหมโมจิ No โอ้โอ้เหนื่อยดูเหนื่อยไหวไหม Good No
So many people watching.
It's actually like kind of spicy now.
Oh my god.
Not so bad.
Stop it.
อ่ะ
Yeah, it's spicy now.
ไม่ร้อน
Nah.
อีกใจอีกใจอ่ะอีกใจอ่ะอีกใจ
Same.
Wait.
ครับ
Is it challenge like you're gonna eat faster?
No, I wanna see the reaction.
Oh.
โอ้เอาอย่างนี้ดีกว่าใครกินคนแรกเป็นชัยชนะแล้วกัน
I wanna puke.
I can't eat.
Oh my god. Oh my god. อุ้ย
I have so much left.
นิโคลัสกินเสร็จแล้วอ่ะเฮ้ย
I didn't eat yet.
โอ้โห มันเหลือแค่ในช้อนเดียวเอง โอ้ย สุดยอดเลย
Eat this. I'll give you some.
โอ้
I also get hiccups when I do this.
Funny, funny. Come on. Nick. Nick, come on.
เฮ้ย ทำอะไรเฮ้ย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 
I know cheating.
อ่าอ่า
The burnt on the lips. Whoa. Oh yeah, it's เผ็ด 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 มากเผ็ดมาก
I think it's fire.
อ่า โอ้ my god ว้าวตบไม่มันเลยโอ้ยที่หนึ่งเลยหนึ่งสองสาม
Yeah.
I won, so can I play?
อืม
Yes, man. Oh, it's in my nose.
ไปแล้ว
Guys, I will let you win.
Let's finish this.
ใกล้เสร็จแล้วครับดู
I'm ฝรั่ง
คู่ต่อไปอาจจะเป็นรัสเซียนะครับ
Oh my god.
No, I can't eat. Nick, give up, give up. Give up.
Give up โอเค ญี่ปุ่นนะครับ give up นะครับ โอ้ยญี่ปุ่น give up นะครับ ยังต่อไปได้นะครับ
No, I give up.
คิดยังไงกับมาม่าเกาหลีเผ็ดครับ Is it good?
Yeah. No.
<laughs> It's so bad.
ครับผู้ชนะอันดับหนึ่งนิโคลัสเดอะเยอรมัน อร่อยไหมครับ Is it good?
No.
No? อะไรอร่อยไหมครับ
I cannot taste anything.
อร่อยไหม
I hate you.
อร่อยไหม No?
No.
พี่นาตาลี อร่อยไหมครับ ขอบคุณมากครับพี่นาตาลี อยากกินอีกไหม
กินอีกถ้าเลี้ยงอ่ะกินอีก
เอาตรงนี้มีตั้งหลายอย่างอ่ะแดกไม่เอาเลือกดูหน้าทุกคนแต่ละคนโอเค ก็จบกันแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวทุกคนต้องไปดื่มน้ำกัน ก็เจอกันนี้ก็ถ้า โอ้ยพูดไม่ออก ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ก็
Like, subscribe.
โอเค
You better share it.
ก็เจอกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย โอ้โห ที่บ้านไม่มีข้าวกินหรอครับโอ้โห กินไม่เหลือเลย โอ้โห โอ้โห
You see my flash? You will die.
โอ้โหได้ดูดิโอ้ยตบมือน้องโอ้ยเก่งมาก